ใครที่ความรักยังไม่เผ็ดยังไม่เจอคนรักแบบเด็ดๆ ต้องดูแลหัวใจตัวเองก่อน ด้วยเมนูนี้กัวคามูเร่แม่นอย่างวะเล่ๆวะ โอ้ยมันก็คือเมนูเพิ่มความแข็งแรงให้กับหัวใจ เสริมความเผ็ดร้อนได้ ตามสไตล์เม็กซิกัน
วัตถุดิบเสริมรักก็หาง่ายมากๆเลย
ดีต่อสุขภาพทุกตัว
เริ่มจากการเอาอะโวคาโด พระเอกของเรามายีก่อน เติมมะเขือเทศ หอมใหญ่ กระเทียมหั่นใช้พริกหนุ่มสับแทนพริกเม็กซิกันครับ
เต๋า เผ็ดแซ่บบ่แพ้กันเด้อ
เติมผักชี บีบมะนาว ใส่เกลือและพริกไทย เสร็จแล้วก็พร้อมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วครับกลิ่นหอมมากนะเอาดีๆ จะกินกับขนมปังโฮลวีต corn chip หรือ potato chip ก็ได้ อร่อยทั้งหมด เฮ้ย มันกรอบอร่อย เผ็ดซาบซ่านจริงๆ
ใครอยากให้รักเผ็ดร้อน หรือหัวใจแข็งแรงขึ้น ลองทำกันดูนะครับ